คลิปนี้ออกมาแจ้งเตือนนะคะสำหรับโรคไข้มาลาเรียนะคะในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้นะคะทุกพื้นที่นะคะก็มีฝนตกนะคะแล้วก็มียุงเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คลิปนี้นะคะทางช่องก็อยากจะมาเตือนนะคะ เกี่ยวกับโรคไข้มาลาเรียที่มีอยู่ในบ้านเรานะตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าตามทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ เตือนประชาชนที่อาศัยติดกับเขตพื้นที่ป่าเขาให้ระมัดระวังโรคไข้มาลาเรีย หลังพบจำนวนผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ จากการรายงานสถานการณ์โรคไข้มาลาเรียในประเทศไทย ในระบบมาลาเรียออนไลน์ของกรมควบคุมโรคนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะคะ จนถึง เจ็ด กรกฎาคม พบว่านะคะมีผู้ป่วยสะสม เก้าพันสองร้อยห้าสิบห้า รายนะคะ เป็นคนไทยนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย แล้วก็เป็นต่างชาตินะคะ ห้าพันเก้าสิบเจ็ด รายนะคะ พื้นที่ที่พบผู้ป่วยมากตามลำดับเลยนะคะ ก็จะมีมากที่สุดนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดตากนั่นเองนะคะ ห้าพันห้าร้อยสิบสาม ราย ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ และจังหวัดที่สองนะคะ จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน หนึ่งพันยี่สิบหก ราย และจังหวัดที่สามนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เก้าร้อยสี่สิบห้า ราย ทั้งนี้นะคะ โรคไข้มาลาเรียเกิดจากเชื้อพลาสโมเดียมนะคะ โดยมียุงก้นป่องที่มักอาศัยอยู่ตามป่าเขาเป็นพาหะนะคะ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะ ตามพื้นที่ป่าเขารวมถึงพื้นที่แถบชายแดน มีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนั่นเองนะคะ สำหรับอาการของโรคนะคะ แล้วก็การรักษาก็จะมีดังนี้นะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยนะคะ ถูกยุงก้นป่องตัวเมียกัดประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะคะ อาการก็เริ่มแรกนะคะ จะมีไข้หนาวสั่น ปวดศีรษะเป็นพักๆ อาจมีอาการคลื่นไส้และเบื่ออาหารนะคะ กรณีพบแพทย์ทันก็จะสามารถรักษาให้หายได้ด้วยการรับประทานยาในเวลาไม่นานนะคะ ส่วนในกรณีที่ท่านไปพบแพทย์ช้านะคะ ผู้ป่วยอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ ซึ่งภาวะมาลาเรียขึ้นสมอง ภาวะปอดบวมน้ำ ภาวะไตวาย ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีอาการข้างต้นตามที่กล่าวไปนะคะ ให้รีบพบแพทย์ทันที ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เช่น เกษตรกรที่มีไร่ มีสวนติดกับเขตที่เป็นป่าเขานะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ทหารที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดน รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่ชอบเดินป่า ควรเฝ้าสังเกตอาการ หากมีอาการตามข้างต้นนะคะ ควรไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะ เพื่อทำการเจาะเลือดหาเชื้อ หากพบเชื้อจะได้รับยานะคะ และเมื่อกินยาครบตามแพทย์สั่งแล้ว ต้องตรวจเลือดซ้ำตามแพทย์นัดอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะอย่างที่บอกเลยว่าถ้ามีอาการข้างต้นนะคะแบบนี้ให้รีบปรึกษาแพทย์ด่วนนะคะอย่าชะล่าใจเพราะไข้มาลาเรียอันตรายถึงชีวิตนะคะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพจไทยคู่ฟ้าด้วยนะคะที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้และทางช่องได้นำมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะเช่นเคยใครที่ไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆและจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะช่วยแชร์ช่วยบอกต่อออกไปให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหรือเพื่อนๆได้รับทราบกันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ